รู้สึกอยู่มี เอา สวัสดีครับ มาพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง กับนภคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่เฮาหาปลาซิวมาได้พี่น้อง นี่ครับ พี่น้องก็สิว่าหามาแล้วเฮ็ดจั่งใดกินเนาะพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ไปหาปลาซิวมาได้บักหลายเลยพี่น้อง ใส่ขวดนี่ครับ ใส่ขวดดักปลาซิวคือเก่าเฮานี่ครับ ได้มาแล้วเฮาก็ต้องมาล้างก่อนพี่น้อง มาล้างน้ำออกก่อนครับผม ล้างน้ำทำความสะอาดอย่างดีเลยพี่น้องครับผม ก่อนที่เฮาสิเอาไปทำการเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง นี่ครับ โตปลาซิวมีแต่โตงามๆ ไซส์ล้วนๆ ใหญ่ๆ เลยพี่น้องครับผม นี่ครับ โอ้ย ออนซอนหลายพี่น้องครับ พุ้นน่ะ ยังสดๆ อยู่เด้อพี่น้อง ซาวออกยังสดๆ อยู่ครับ เพราะว่าเฮาใส่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนี่ครับ หลังจากที่เฮาล้างเรียบร้อย เฮาก็สิมาใส่เลยครับ แม่ครัวเพิ่นก็สิมาปรุงเลยพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสได้มาซุมกันเนาะพี่น้อง นะครับ นี่ครับ แม่ครัวเพิ่นก็สิปรุงนะครับ ได้ใส่ปลาแดกเข้าไป นี่ครับ ใส่ปลาร้า ใส่ผักอีตู่เนาะครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็บักพริกนะพี่น้อง นี่ครับ มานี่มาซุมกันพี่น้อง กินกันแซ่บๆ นะครับ วันหยุดนะครับ ได้มาไปดักปลาซิวมา มื้อนี้ก็สิพาเอฟซีนะครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ไผสิสนใจอยากกินหมกปลาซิวกับพี่ละ มาทางเฮือนพรานอึกพี้ละครับ นี่ครับ แม่ครัวเพิ่นกำลังสิเฮ็ดครับ หว่านบักพริกลงไปพี่น้อง บักพริกก็บักพริกสลีปีนะพี่น้อง มันเผ็ดๆ นี่แหม แดงจึ่งขึ่งเลยครับ มีทั้งหน่วยแดงหน่วยเขียวแหละพี่น้อง หว่านลงไปเลย ยำใส่กันนี่ครับ ทั้งมันทั้งนี่ เพราะว่าปลาซิวหน้านี้มันสิแซ่บมากเลยพี่น้องครับ สิบอกให้ ปลาซิวหน้านี่ <laughs> มันสิบ่ขมพี่น้อง มันสิแซ่บมันๆ เลย นี่ครับ ใส่หัวผักบั่วลงไปพี่น้อง ใส่หัวผักบั่วนะครับ ใส่บักพริก ใส่ตะไคร้นะครับ ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่รสดีนะครับ ใส่ชูรสนะครับ ใส่เครื่องปรุงมันเรียบร้อยเบิดซุอย่างแหละพี่น้อง หามาใส่ให้มันแซ่บนัว เอ้ย พี่น้อง ซามกะละมังบักใหญ่หนึ่งมันพี่น้อง ได้สิกินเบิดวะ <laughs> นี่ครับ ใส่หอมนี่แหละครับ ใส่หอมแดงลงไปหลายๆ พี่น้อง นี่ครับ ใส่หอมแดงลงไป
แตกมานี่นะ
แล้วก็เฮาก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือใบแมงลักเด้อพี่น้อง ผักอีตู่นะครับ ต้องใส่ ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ครับ ใส่ผักอีตู่ลงไปหอมๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ อันนี้แม่ครัวนะครับ กำลังสิจัดการพี่น้อง ใส่ปลาแดกลงไปแล้ว ใส่บักหอมแล้วก็สิใส่รสดีพี่น้อง ที่นี่ ใส่รสดี นี่ครับ โรยรสดีลงไปครับ นี่ครับ อยากมักเค็มก็ใส่หลายๆ ครับ มักพอดีก็กะเอาล่ะพี่น้อง อยู่ในส่วนกะล่ะครับ เพราะว่ามันหลายพี่น้อง ตรงนี้ในส่วนกะ ปลาซิวอยู่ในนี่บ่ต่ำแต่นี่ เจ็ดแปดถ้วยเลยพี่น้อง ถ้วยประมาณว่าถ้วยบ่ ถ้วยกลางๆ อะเนาะ นี่ครับ ถ้วยละหมกละหมกเลยพี่น้อง หมกใหญ่ๆ น่ะ บ่แม่นหมกน้อยเด้ หมกใหญ่ครับ นี่ครับ แต่ละหมกนี่รับรองว่าหมกบักใหญ่ล่ะ จั่งสิได้ มื้อนี้สิหมกให้มันกินจนอิ่มเลยพี่น้อง แล้วก็แบ่งกันไปกินบ้านพร้อมเลยพี่น้องครับมื้อนี้ นี่ครับ เฮาเอาไปใส่ไอ้ที่ผมเอาไปใส่อันห้าหลังอะพี่น้อง
ไลฟ์สดบ่นี่
ที่ว่าดักห้าหลังอะพี่น้อง นี่ครับ ห้าหลังนะครับ ใส่แล้วก็ยาม ยามแล้วก็ใส่อยู่สองเทื่อพี่น้องครับ ยามสองเทื่อเนาะ นี่ครับ ได้ส่ำนี้เลย
พี่น้อง ไลฟ์สดบ่
แล้วก็มากินเลยครับ โอ้ย เพิ่นแม่ครัวเพิ่นมีฮอดการซิมเบิ่งพร้อมพี่น้อง แตะเบิ่งพร้อม ถ้ามันอ่อนเฮาก็เติมปลาร้าลงไปอีกแล้วว่า นี่ครับ แม่ครัวพรานอึกพี่น้อง นี่ก็คือหม่องสำนักพรานอึกแหละพี่น้องนะครับ นี่ครับ เพิ่นมา แล้วเฮาก็มาซุมนุมกันอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่ครับ ซุมนุมกันอยู่นี่ ฮอดอยู่นี่สิอยู่เดิกปานใดก็ได้ครับผม นี่สิอยู่แจ้งเพิ่นก็ได้ครับ นี่แหละหม่องปีใหม่ก็คือหวังว่าสิเอากันอยู่หม่องนี้แหละพี่น้อง ทั้งสำนักพรานอึกนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ แตะเบิ่งแล้ว สงสัยเพิ่นคือสิว่าพอดีแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วครับ นี่พอดีแล้ว นี่ครับ เหลือแต่เอาตองมาเลยพี่น้องบัดนี้ ถึงขั้นตอนที่สิเอาลงใส่ตองแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ครับ เฮาปรุงแซ่บเรียบร้อยเบิดซุอย่างแล้วครับ ใส่เครื่องปรุงเครื่องหยังแซ่บเบิดซุอย่างแล้วพี่น้อง ซิมเบิ่งนัวแล้ว ลาวว่านะครับ แม่บ้านพรานอึกว่านัวคักแล้วว่าซั่น นี่ครับ เอาสิห่อบัดนี้ครับ นี่
ซีบ่ฮอด
ห่อนี่เฮาสิเอาแบบว่าหมกบ่ได้หมกน้อยๆ เด้อพี่น้อง สิเอาหมกบักใหญ่เต็มตองเลยล่ะ <laughs> พี่น้องใส่ ถ้าหมกธรรมดามันก็ทัพพีเดียวนี่ครับ หมกหนึ่งเนาะ สำหรับหมกปลาซิวเนาะ พอดี อันนี้ใส่สองเลยพี่น้อง ใส่สองหมกเลย เอ้ย สองทัพพีเลยครับน้อง หมกบักใหญ่เลยครับ นี่ครับ นี่หนึ่งหมก พูดแล้ว หนึ่งหมก หมกบักใหญ่พุ้นเด้ บ่ได้หมกน้อยๆ พี่น้อง นี่ครับ เนี่ย เอาบาดนี้มาห่อซอยกันพี่น้อง บาดนี้หลายๆ คนห่อซอยกัน นี่ครับ นี่แหละพี่น้อง วิธีการว่าเฮา ถ้าสมมุติว่าเฮาอยากกินหมกปลาซิว มันอยากกินอิหยังเนี่ย เฮาไปหาเนี่ยแป๊บเดียวพี่น้อง สำหรับที่เฮาเอาขวดไปดักเนาะพี่น้องเนาะ ดักขวดนะครับ ได้มาสดๆ เลยพี่น้องครับผม แล้วก็ปลาซิวหน้านี่มันสิบ่ไข่ รับรองว่าบ่ไข่ขมอะ มันสิบ่ขมเลยพี่น้อง ขี้มันสิบ่ขมครับ มันสิประมาณว่ามันสิมันๆ น่ะ ออกมันๆ มากกว่าพี่น้อง มันๆ นะครับ เขาไม่ปลามันเนาะ มันก็สิออกมันๆ หน่อยหนึ่งแหละพี่น้อง นี่ครับ มา นี่ครับใช้เวลาห่อจักหน่อยพี่น้องห่อซอยกันหลายๆคนคราวเดียวก็ได้กิน
มันบ่มีเวลา หามา เฮาหยุดบ่ถึกมื้อเขาหยุดแม่นบ่
ทางพนักงานดังไฟเฮาตอนนี้ก็คือคนดังก็กำลังดังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
พอตาเฮาหยุดบ่ถึกมื้อเขาหยุด มันก็บ่ได้มีเวลาเขาก็
นี่ครับกำลังดังเรียบร้อยแล้วไฟก็เลย
กินแนวอื่นแนวหยังไปก็แล้ว
นี่ครับ ดังเรียบร้อยแล้วขอเวลาห่อแป๊บหนึ่งครับพี่น้องขอเวลาห่ออีกแป๊บหนึ่ง
ไข่เพิ่นออกมาหมดแล้วบ่มีดอก
ซื้อเอา
นั่นเลยครับ
มันสิได้บ่ยากมันซื้อกินซื้ออยากเด้
ยื่นไปก่อน ได้เขาพวกนี้มันก็อยู่ใกล้กันมันไปมาหาสู่กัน
ว่างพอดี
เข้าไปบัดนี้
ง่าย
ยายเป็งเขาบ่ทันได้ออกแต่ว่าผู้เจ้าของบ้านมาบอกไว้ว่าเขาสิออก เพิ่นก็เลยจองต่อเลย
ก็ดีตัวนี้
มันเป็นสองห้อง
มันอยู่นี่
เอาบัดนี้ครับหลังจากที่ห่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮามาตั้งไฟกันเลยครับเนี่ย เดี๋ยวดังไฟก็ดังเรียบร้อยไว้เรียบร้อยแล้วพานแซมดังไว้เรียบร้อยแล้วไฟครับ นี่ครับโอ้ยพี่น้องมึงดูบัดนี้หมกกำลังหมกรออีกจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าหมกปลาซิวนี่ ใช้เวลาบ่โดนครับประมาณ 10-20 นาทีก็ใส่ได้แล้วพี่น้อง นี่ครับ มาพี่น้องบรรยากาศพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ประมาณบรรยากาศก็อยู่ประมาณทุ่มกว่าๆคือเข้า2 ทุ่มแล้วพี่น้อง นี่ครับเฮาได้มีโอกาสได้มาซุ่มกันพี่น้อง นะครับมาสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเปิดเบิ่งดูบัดนี้ว่ามันเป็นจังไดครับ นี่ครับ เปิดออกเบิ่งดูมันสิเป็นคือจังเฮาถ่ากินบ่พี่น้องบ่ทันได้กินข้าวแลงเด้นี่รอถ่ากินเด้พี่น้อง นี่ครับ กินแล้วแล้วก็สิแบ่งกันไปกินแล้วพี่น้องแล้วว่าได้หลายหมกอยู่ได้เป็น10หมกเลย พี่ครับ นี่ครับมาเปิดซิมเบิ่งก่อนหมกนี่มันสิแซ่บบ่มันสิแซ่บสินัวบ่คือจังแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดบ่แม่ครัวเพิ่นซิมเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่านัวคักว่าซั่นเพิ่นว่า เนี่ยครับเปิดออกโอ้ยพี่น้อง หอมห่วยๆเลยครับเตะดังทวนๆเลยพี่น้องหอม หอมพวกตะไคร้แล้วก็ผักอีตูเนาะพี่น้องเนาะมันจะหอมออกมาห่วยๆเลยพี่น้องครับ เอามาเอิ้นพันอึกมาดู มีอึกมาซิมดูเจ้ามันเป็นจังไดเมียเจ้าเฮ็ดน่ะเอา พ่อใหญ่อึกซิมเบิ่งก่อนพันอึกซิมครับ ซิมเบิ่งดูรสชาติฝีมือกินประจำมา เป็นใดสันใดเป่านะ <laughs> อู้ จนหน้าแดงจึ่งขึ่งเป็นได แซ่บอยู่ โอ้ แซ่บอยู่ซั่นแล้วว่า แซ่บทั้งนัวๆ แม่นบ่ นัวๆ แซ่บๆ คัก โอ้ย นัวๆ มา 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 มาซิมกันดูบัดนี้ มาซิมเบิดทุกคนเลยบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งครับ โอ้ย ครับ น่ากินอีหลีว่ะ ลุงนึกว่าเอาอีกจักหน่อยเด้อ ว่าซั่นว่า โอ้ มันฮ้อนเด้ลุงเฒ่า อุ้ย พูดอะ แซ่บคักครับ ลาวว่าฝีมือลาวบ่ทันตก ฝีมือเมียลาว ลาวว่า แซ่บคักพี่น้อง มาผมซิมเบิ่งจักหน่อยดู แซ่บอีหลีว่ะ อ๋อ พอดี พอดี ใส่ซ้อนซดเอาครับพี่น้อง มา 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 มาซิมเบิ่ง ใส่ซ้อนซดเอาโลด คำใหญ่ๆ มันยังแซ่บ เนี่ย มันฮ้อนนี่แหละ ใส่เข้าไปเลย ซิมเบิ่งดูนาง เป็นได ฮ้อน <laughs> ฮ้อน ฮ้อน โอ้ย พี่น้อง หมกปลาซิวเนี่ย หน้านี่มันสิบ่นั่นเด้ แซ่บบ่ แซ่บ เฮ้ย แซ่บคักว่ะ เนี่ยครับพี่น้อง หมกปลาซิวหน้านี่มันสิบ่ไข่ขมขี้มันพี่น้อง มันสิมันครับ มันสิแซ่บเป็นไห้เลยพี่น้อง สิบ่ขมบ่หยังเลย แซ่บเป็นแซ่บเลยครับผม หมกปลาซิวหน้านี่นะครับ มาพี่น้อง พี่น้องอยู่ไกลอยู่ใกล้ครับ ฝากติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสไครบ์ทั้งคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อู้ แซ่บคักพี่น้อง ฮ้อนกินฮ้อนๆ แหม แซ่บคักเป็นไห้สุดยอดครับ เจอกันใหม่พีหน้าครับ